ไม่มีเกมอะไรเล่นเลยเราเฮ้ยเกมอะไรอ่ะข้างล่างนี่ ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนเก็บเสียงรถพยาบาล อ๋อกดเลขหนึ่งเลขสองอ๋อไม่มีเสียงกดเลขหนึ่งดูดิ เฮ้ย นี่เสียงนี้เราสามเสียงเนี่ยเราเจอตลอดเลย ครูทำไมไม่เปลี่ยนเสียงบ้างเนี่ยนี่อะไรอ่ะไฟ เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเรากระโดด มันมีเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรครับผู้ชม มันมีโฆษณาหน่อยนะครับ โอเคผมปิดเน้นเฮ้ยนี่มันเสียงอะไรอ่ะ เนี่ยเสียงหนึ่งไม่เต้สองไม่เต้ ไม่เต้เพราะว่าเสียงศูนย์ เหมือนที่ผมเคยได้ยินเลย นี่นะครับใครสร้างเกม เสียงรถพยาบาลสร้างเสียงแบบนี้มาบ้างนะครับแบบว่ามีเสียงครบเลยนะ ที่ผมเคยได้ยินนะ ที่ผู้ชมเห็นว่าผมทำคลิปผมเปิดเสียงรถพยาบาลแบบอื่นอ่ะมันไม่เหมือนแบบของ ไทยเลยอ่ะ พอผมโหลดแอปนี้มันก็ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า เสียงมันเหมือนจริงมากวะผมว่าจริงตรงไหนเดี๋ยวลองไปดูเพราะว่าผมลองดู ไม่เหมือนอ่ะ ไหนอ่ะเหมือนตรงไหนอ่ะพอดูโอถึง โอเค เนี่ยดูดิผู้ชม เนี่ยสร้างเสียงพวกนี้มาบ้างนะครับ นะ เนี่ยเวลาผมทำคลิปอ่ะเวลาผมขับรถพยาบาลผมก็เปิดเสียงเนี่ย บางคนว่าทำไมมันขาดอีกเสียงเดียวนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเสียงเนี้ยเขาไม่ใส่ฟังให้ดีนะ ก็ไม่ใส่นะครับเสียงนี้มันลิขสิทธิ์เหรอน่าจะไม่นะ ไม่ลิขสิทธิ์นะ มันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเขาไม่ใส่ เพราะว่าเสียงเขาอะมีอยู่แค่นี้แล้วก็ใส่ต่อไม่ได้นะเพราะเขาใส่เสียงมา เห็นนะ เสียงมันจะเหล็กคือว่าเขาใส่แล้วก็ตอนนี้เสียงมันก็จะเดิมอ่ะ เห็นไหม ถึงกับว่าเสียงนี้ผมชอบมากเลยนะครับก็ใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย